ขอบคุณพระบิดาเจ้า พระเยซู ท่านอาจารย์ดรคมเอก อาจารย์หน่อย สมทรัพย์พลเสนา เป็นแม่ของศิลภพพลเสนานะคะ ค่ะ ดิฉันเองได้เป็นคริสเตียนนะคะ ประมาณหนึ่งปี รู้จักโดยผ่านทางลูกสาว ชื่อการศิรีพลเสนาค่ะ ลูกสาว ได้แนะนำนะคะ ให้ได้รู้จักพระเยซู แล้วก็พระเยซูก็ได้ได้ทำการอัศจรรย์ก็คือให้อธิษฐานให้ได้ร้านที่สุขุมวิทยี่สิบสอง ซึ่งเป็นร้านอาหารร้านเลมอนการ์ดเฮาส์ พระองค์ก็ได้ทำการอัศจรรย์ แล้วก็ให้พระพรกับดิฉันกับลูก แล้วหนึ่งปีที่มารู้จักพระเยซูถึงแม้จะเป็นเวลาที่สั้นๆนะคะ แต่พระองค์ก็ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างในชีวิตของครอบครัวเรา จากที่ดิฉันเองเหมือนเป็นคนล้มละลายนะคะ เพราะว่าทั้งบ้านรถนะคะจะถูกยึดรถถูกยึดไปแล้ว แล้วบ้านก็จะถูกศาลมีหนังสือสั่งมาเพื่อที่จะพิพากษานะคะ ก็ดิฉันก็ขอให้ลูกช่วยอธิษฐานและตัวเองอธิษฐาน ก็พอดีมาได้ร้านนะคะ ก็เลย ทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วทีนี้ในเรื่องของลูกชายนะคะ ศิลภพพลเสนาน้องประสบอุบัติเหตุประมาณสามปี สมองกระทบกระเทือนอย่างแรงนะคะ หลับอยู่โดยที่เป็นเจ้าชายนิทราอยู่ สิบเก้า วันนะคะ หลังจากนั้นเเราก็คือพอน้องดีขึ้นนะคะ เราก็ได้เอามาอยู่ที่กรุงเทพด้วยกันมาอยู่ร้านอาหารช่วยช่วยกันเสร็จแล้วคือพอทำมาได้สักพักเราได้มารู้จักกับโบสถ์น้ำองุ่นใหม่นะคะ ซึ่งมีอาจารย์ดรคมเอก แล้วก็มีอาจารย์หน่อยนะคะ ตัวดิฉันเองนะคะ ก็คือกระหายหิวที่อยากจะเห็นแล้วอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ แล้วอยากจะเติมไฟ เราไม่รู้ว่าคำว่าไฟคืออะไรนะคะ พอเราได้มีโอกาสมาสัมผัสอยู่ใกล้ๆนะคะ ครั้งแรกที่มาก็ยังสงสัยอยู่ พออาจารย์มาเจิมเราแม่แล้วก็ลูกทุกครั้งที่อาจารย์วางมือให้ด้วยความเมตตานะคะอาจารย์จะให้ความสนใจแล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติในการที่จะทำทุกครั้งที่เรามองนะคะ แม่ก็ชื่นชม แล้วพอเติมไฟให้แต่ละครั้งน้องก็จะออกเสียงเอะอะโวยวายเหมือนเหมือนน้องเขาเสียงร้องดังเลยนะคะ ทุกคนก็จะให้ความสนใจกับน้อง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เวลาน้องกลับไปที่บ้านน้องก็จะพูดถึงพระเยซูจะพูดถึงหลายๆคนที่น้องเขาประทับใจ ครั้งแรกก็ยังไม่เท่าไหร่ พอมาครั้งสองครั้งสาม เกิดการเปลี่ยนแปลงพระเจ้าทำงานในใจของของเขาได้อย่างมากมายนะคะ น้องเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นคือ มีความรับผิดชอบดีขึ้น ความละเอียดในการทำงานที่เป็นกิจวัตรของเขามีมากมายที่ที่เขาทำในแต่ละวันนะคะ เพราะเป็นร้านอาหารนะคะ เขาจะต้องหั่นพริก เขาจะต้องถูพื้น เขาจะต้องเตรียมผักนะคะ เราไม่ต้องบอกเขาเลย เดี๋ยวนี้เขาเริ่มทำได้อย่างละเอียด แล้วก็ จะพูดถึงคริสตจักรบ่อยๆ แล้วเวลาที่ชวนมาที่นี่ก็ไม่เคยอิดออดเลยนะคะ แล้วก็ตัวลูกสาวเองนะคะ ดิฉันเองนะคะ จากที่เคยพาลูกไปขอพร ไปอธิษฐานหลายๆที่อธิษฐานมามากมายแล้วนะคะ แต่พอได้มาอธิษฐานกับพระเจ้าในระยะเวลาที่สั้นๆ ทำไมถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อัศจรรย์ได้มากขนาดนี้ ไม่เคยมีใครที่จะยกโทษบาปให้กับลูกสาวเรานะคะ ซึ่งเขาทำผิดบาปมาอย่างมากมาย ที่เรามองเห็นว่าลูกทำผิดนะคะ แล้วลูกชายเองศิลภพเองก็ทำผิดบาปมามากมาย รวมทั้งตัวดิฉันเองที่ทำผิดบาปนะคะ แต่ในวันนี้ณเวลานี้พระเจ้าก็ยังอวยพร เทพระพรเทความเมตตาให้เราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนกับคนล้มละลาย แล้วมามีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้จะเริ่มนับจากหนึ่ง พระเจ้าก็สอนให้เราได้รู้จักความอดทน สอนให้รู้ให้ลูกได้รู้จักความอดทน ต้องขยันนะ ศิลภพก็ต้องขยันทำงานนะ ถึงจะได้เงิน สี่สิบ บาทข้าวกล่องหนึ่งนี้นะคะ การซีรีเองตอนเช้าก็ต้องรีบตื่นนะคะ แต่เช้าเราต้องไปตลาดนะ คือแม่เองภูมิใจมากนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงลูกได้ เพราะเมื่อก่อนสองคนนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้ แม่ก็มีความสบายใจขึ้นมาก แล้วก็ในเรื่องของหนี้สินจากประมาณดิฉันพูดไม่อายเลยนะคะ ห้าล้าน เดี๋ยวนี้พระเจ้าเทพระพรลงมาเราเหลืออยู่ประมาณเกือบสองล้าน แล้วก็ใช้หนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆได้มีเงิน แล้วกิจการของร้านเลมอนการ์ดเฮาส์ซึ่งขายข้าวราคากล่องหนึ่งสี่สิบ สี่สิบห้าบาทนะคะ เป็นเหมือนอาหารตามสั่ง แล้วก็เราเริ่มขายดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะพระเจ้าอวยพรนะคะ เรามีโอกาสลูกกับแม่ก็จะทำอาหารมาถวายนะคะ ครั้งแรกก็ทำอาหารมาถวาย สามสิบ กล่อง แล้วก็ในวันนี้นะคะ ดิฉันกับลูกก็ร่วมกันทำอาหารมาถวาย สี่สิบ กล่องนะคะ ก็ดีใจนะคะ แล้วก็ชื่น ชื่นใจมีความสุขกับการที่ได้ให้ คิดว่าการให้ครั้งนี้กับพระเจ้านะคะ คงน้อยนิด แต่เวลาที่มีโอกาสเราก็จะถวายเงินที่เป็นทรัพย์ของเรานะคะ ให้กับพระเจ้า บางครั้งที่เก็บเงินได้จากเวลา เอ่อ ลูกค้าให้เป็นสินน้ำใจเรานะคะ เราก็จะมาเอามาถวายให้กับ เอ่อกิจกรรมของพระเจ้านะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นได้มีโอกาสได้รับพระพรต่อจากเรา โดยที่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คือมีแต่มีความสุขในการให้ แล้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้มารู้จักพระเจ้า เสียดายเวลาที่ที่ทิ้งเวลาไปนานนะคะ ตั้ง หกสิบ ปีนะคะ หนึ่งปีที่เรามารู้จักพระเจ้า ทำให้เราหมดหนี้สินเกือบจะหมดแล้วนะคะ คงไม่มีปัญหาสำหรับเรา เพราะว่าการเงินเกิดความคล่องตัวนะคะ มีเงินจ่ายค่าร้าน มีเงินหมุนในการจัดซื้อของ แล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น ดีใจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านอาจารย์คมเอก แล้วก็อาจารย์หน่อย แล้วก็ทีมงานคุณภาพของน้ำองุ่นใหม่นะคะ แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมในคริสตจักรเดียวกันนะคะ ยังไงก็ขอฝากพี่น้องว่าเอ่อขอให้เราเชื่อใจในพระเจ้า แล้วมีความกระหายที่อยากจะอยู่กับพระเจ้าอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ในโอกาสนั้นนะคะ พระเจ้าจะช่วยเราได้ทันเวลาเสมอ ขอบคุณค่ะ